สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ช่อง uaichai น้ำอ้อยคั้นสด หลายวันครับไม่ได้ลงคลิป ต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ ก็ทำกับเกษตรอย่างเดียวนะครับ จุดที่เราจะคั้นน้ำอ้อยนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ตอนนี้ใช่ขาดกระเบื้องอยู่สามแผ่นก็จบนะครับ พอดี เอากระเบื้องมาไม่พอนะครับ เป็นจุดคั้นน้ำอ้อยชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เตรียมแล้วนะครับ วันนี้สิบเก้า เดือนสิบ สองห้าหกเจ็ดครับ ได้เลิกแล้วมาทำเกี่ยวกับ สถานที่เราจะคั้นน้ำอ้อยกันนะครับ กับสถานที่ทุ่งนาคนน้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมารายงานครับ มีแต่ สถานที่ที่เราจะคั้นน้ำอ้อยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านผ่านไปผ่านมานะ บุรีรัมย์นะครับ เส้นนางรองประคำ แวะเวียนมาเยี่ยมได้นะครับ เกษตรบ้านแท่นครับ ทุ่งนาคนน้อยที่เราถมดินไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มา ทำที่คั้นน้ำอ้อยแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ก่อนหน้าเทศกาลปีใหม่นะครับ ช่วงนี้เดือนพฤศจิกา ก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะมีผู้คนสัญจรไปมาเท่าไหร่ ในช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวด้วยนะครับ เกษตรกรก็เกี่ยวข้าวกัน เอาข้าวขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าไม่แน่นอน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ แห้ง เดี๋ยวก็ร้อน ปะปนกันให้วุ่นวายไปหมดนะครับ อากาศก็แปรปรวนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดต้นอ้อยเอ้ย ตัดต้นกล้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นกล้วยตรงนั้นออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปเพื่อนๆ เกษตรบ้านแท่นครับ ก็หลังจากที่เราปลูก กล้วยนะครับ ก็น่าจะได้ระยะ ประมาณสัก หนึ่งเดือนได้แล้วนะครับ น่าจะหนึ่งเดือนน่าจะได้แล้ว ทีนี้เราจะให้มันขึ้นพร้อมกันนะครับ ก็จะ ตัดให้เขา นะครับ แต่ละต้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะตัดให้ เขาเริ่มต้นใหม่ นะครับ ขึ้นให้เสมอกัน ต้นนี้น่าจะไม่ติด ไม่ติดนะครับ เสียแล้วนะครับเน่าไม่ติดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว หามาปลูกใหม่นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่าหน่อเขาขึ้น นะครับ ก็ปล่อยไว้ ต้นไหนที่ นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้เราก็จะนะครับให้เขาขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยครับเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะนะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็จะหาปุ๋ยมาใส่นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเลี้ยงลำต้นด้วยแล้วก็เลี้ยง เดี๋ยวให้เริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะเขาก็จะต้องเลี้ยงลำต้นด้วยนะครับถ้าเราปล่อยไว้ยาว นี่นะครับเพราะว่า เขาก็จะเลี้ยงลำต้นด้วยแล้วก็ เขาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เขาเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็แหล่งน้ำนะครับ น้ำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปีหน้าเราจะลอก สระลูกนี้ให้มันลึกกว่าเก่านะครับ จะได้เก็บน้ำไว้เพื่อการเกษตร นี่นะครับเขาก็มันจะไม่ขึ้น นี่นะครับ เพราะเขาจะแรงดันเขาจะไม่มีนะครับเราจะให้เขาเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับ เขาติดแล้วเลยนะครับแต่ว่าเราก็จะให้เขาขึ้นใหม่ อันนี้หน่อเพียบเลย นะครับ ปล่อย นี่นะครับเขาก็จะไม่มีแรงดันขึ้นมานะครับเนี่ย ไม่รู้เขาติดหรือเปล่า ติดก็เกิดนะ ดินตรงนี้จะเป็นดินดานครับ ต้องอาศัยปุ๋ยแบบหนักๆเลย เนี่ยดินดาน เขาจะไม่มีปุ๋ยหล่อเลี้ยง นี่นะครับ จะเลี้ยงลำต้นด้วยแล้วก็จะเลี้ยงหน่อขึ้นมาด้วยเราก็ไม่ไหว นะครับ ก็เริ่มต้นใหม่ อ่ะเราเดินรอบสวนได้รอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนช่วงสุดท้ายกันแล้วกันนะครับว่าเราตัดเสร็จแล้วจะเป็นสวยงามขนาดไหนแล้วขึ้นใหม่มายังไงนะครับ